คุณเคยสงสัยไหมว่า ใครกันที่ยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยตามแนวชายแดนที่ทุรกันดาร เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์แผ่ขยายเข้ามา กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจึงถือกำเนิดขึ้นในปี 2496 พวกเขาไม่ใช่แค่ตำรวจ แต่คือครู คือหมอ คือวิศวกร คือทหารที่เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประชาชนในพื้นที่ห่างไกล คุณรู้หรือไม่ว่า TPC หรือตำรวจพลร่ม คือหน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งไปฝึกในสหรัฐ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ พวกเขาเหล่านี้คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง คอยดูแลความสงบ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวไทยตามแนวชายแดน การลาดตระเวนชายแดนไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือภารกิจแห่งความเสียสละที่ยังคงดำเนินต่อไป แล้วคุณล่ะ พร้อมจะติดตามเรื่องราวการเสียสละของพวกเขาเหล่านี้ต่อไปหรือไม่